เรื่องอย่าหาว่าเว้าหยาบบ่าวต่ำกับนางสาวเจยเป็นคู่หัวผัวเมียกันฮักกันมาหลายปีก็เลยแต่งงานอยู่กินนำกันสาวเจยก็เป็นคนลาวอีสานบ้านเฮานี่ละบ่าวต่ำเป็นคนกรุงเทพเด้เป็นคนลูกคนร่ำคนรวยมาแต่งงานกันกับลูกคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยอยู่กันมาหลายปีพันมีลูกมีเต้าออกลูกมาม่านท้องออกลูกมาแม่ยาจากกรุงเทพก็เลยมายามแล้วอ่อนซ่อนหลานเด้ได้หลานมาได้หลานใหม่ก็เลยมายามอยู่อีสานบ้านเฮา นางสาวเจยก็นอนเข้าหมอกกำอยู่นามายามยากะอุ้มหลานฮอนไปฮอนมาซ่อมไปซ่อมมาเบิงหน้าหลานก็เลยเว้ากับลูกไผ่ว่านี่เจยอย่าหาว่าฉันพูดหยาบเลยนะทำไมหน้าตาหลานฉันมันไม่เหมือนลูกชายฉันเลยอ่ะ อย่าหาว่าฉันพูดหยาบเลยนะฉันพูดจริงๆลูกของเธอหน้าตาไม่เหมือนลูกชายฉันสักนิดเลยใช่หลานฉันไหมนะใช่หลานฉันไหมเนี่ย นางสาวเจยได้ยินจังสันกะศูนย์ละเว้ยลุกขึ้นจากหมอกกำค้ำเอวแล้วจกเว้ากับแม่ยาทันทีเทิงเว้าทั้งฮือสินขึ้นมือหนึ่งฮือสินมือหนึ่งก็ซี่ใช่อันนั้นเจ้าของคุณแม่ย่าคะอย่าหาว่าคุณลูกสะใภ้พูดหยาบเลยนะเทิงเว้าเทิงมือซี่อันนี้จิ๋มนะคะจิ๋มนะคะไม่ใช่เครื่องถ่ายเอกสารหน้าตามันจะได้เหมือนกันเด๊ะๆขนาดนั้น